ก็สวัสดีครับผมทุกคน ผมเวิร์ดนะครับผม วันนี้ก็จะ ออกเดินทางนะครับผมไปเที่ยวภูลังกาพะเยานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา นี่ครับห้าทุ่มห้าสิบสามนะครับ จะเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยว กำลัง แต่งตัวนะครับ แต่งตัวจะออกเดินทางไปเที่ยวภูลังกานะครับ ก็ ไม่เอาสัมภาระไปเยอะนะครับผม เอาไปน้อยที่สุดนะครับ เอาไปเท่าที่จำเป็นนะครับ นี่ครับ ก็มีกล้องมีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วก็ เสื้อผ้านะครับ ตัวเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวยังไงก็ ไว้เจอกันนะครับผม ที่ภูลังกาพะเยาแล้วก็น่านนะครับผม ขอตัวไปแต่งตัวแล้วก็ออกเดินทางก่อนนะครับผม
ก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับผม ก็เพิ่งขับรถออกบ้านมานะครับผม ได้ไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้ปั๊มน้ำมันปิดแล้วหรือเปล่า ตอนนี้น้ำมันนะครับมีอยู่สองขีดนะครับ ว่าจะเติมน้ำมันแต่ดูเหมือนว่าปั๊มมันจะปิดนะครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายสายวันนี้ ปั๊มปิดหรือเปล่า เออ เย็ดโดปั๊มปิดด้วย ก็ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ นี่ แล้วเราก็จะเดินทางต่อยาวๆนะครับผม สวัสดีขอนแก่นนะครับ คือทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่บนเขาน้ำหนาวนะครับผมอุณหภูมิ สิบหก องศาแต่ว่าเย็นชิบหายครับบอกเลยว่าเย็นจัดๆแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนิดๆนะครับผม คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ผมขับรถขึ้นเขาน้ำหนาวมานะครับผมยังไม่มีรถขับตามหรือว่าไม่มีรถสวนมาเลยนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศนี่ถ้ารถเสียตอนนี้เนี่ยเอ้ยนั่งหายอยู่เนี่ยแหละครับผม ขับมานะครับผมไม่มีรถสวนมาเลยนะครับโอ้โหเริ่มรู้สึกจะวังเวงเสียวสันหลังแล้วครับผม ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ใส่เสื้อหนังมานะครับเริ่มเอาไม่อยู่แล้วครับผมหนาวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะตามมานะครับผมก็ให้ระวังตรงก่อนที่จะขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับเขาได้ทำการ รื้อผิวถนนออกนะครับผมแล้วก็ ไอ้ตรงรอยต่อนะครับมันมันไม่มีเครื่องหมายอะไรบอกนะครับ ผมก็ขับรถมาดีที่ไม่ล้มครับผม ดีที่ไม่ได้ขับเร็วนะครับผม คือมันมืดมากครับผมไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยครับผมว่าเป็นเขาทำถนน ก็ให้เพื่อนๆระวังกันนะครับผม คน ทุกคนครับคือตอนนี้ยังไฟไหม้ว่ะ เย็ด ใครเผาวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไฟไหม้เหรอหรือเขาเผา เขาจูดเหรอ เขาจูดทำไมวะเนี่ย เออหรือว่าเขาเผาอ่ะเขาเผาทำความสะอาดงี้เหรอ เอออาจจะใช่ โอ้ทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึง สะพานขาวแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าทัศนวิสัยจะไม่ค่อยดีนะครับผมมันควันนะครับ ควันไอ้ไฟป่านะครับ ขิวชิบหาย เออ ดูครับ ไม่กล้องน่าจะมองควันไม่เห็นนะครับ แต่ตอนนี้คือมันควันตลบอบอวนเลยครับผมขิวปุ๊บเลย นี่ก็เป็นสะพานขาวนะครับผม เราก็ผ่านไป อ๋อ ไปครับผมขับรถกันต่ออีกยาวๆครับผม เอ่อตอนนี้นะครับผมผมก็อยู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับผม ก็เหลือระยะทางอีก สามร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับผมก็จะถึง ภูลังกานะครับ จุดหมายแรกที่จะไปก็คือไปที่พักก่อนนะครับผม เอาของเอาอะไรไปไว้ห้องพักแล้วก็ค่อย ออกไปหาที่ถ่ายรูปเล่นนะครับผม ก็ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับผมสิบแปดองศานะครับ ก็รู้สึกว่าหนาวอยู่ครับ นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดิตถ์อุตรดิตถ์นะครับผมนี่ ว้าวอุตรดิตถ์ ไปครับผมวิ่งกันต่อยาวๆครับผม ก็เหลือระยะทางอีกสองร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายนะครับ ก็ ระหว่างทางก็เขาทำถนนนะครับทำถนนใหม่ ตั้งแต่อุตรดิตถ์มาเลยนะครับผมยาวมาเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอ่อกลับมาจนถึงจังหวัดแพร่แล้วนะครับ น้ำมันก็ลดไปสองขีดนะครับเดี๋ยวต้อง เอ่อต้องหาปั๊มเติมก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้จอดแวะถ่ายรูปอยู่เมืองแพร่นะครับ เป็นประตูสู่ล้านนานะครับผมนี่จุดที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับผม นี่เรามาถึงแล้วนะครับผมถนนเส้นหนึ่งหนึ่งสี่แปด กำลังมุ่งหน้าไปที่พักนะครับผมอีกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วครับผมตาจะเริ่มไม่ขึ้นแล้วครับง่วงนะ ยังไงก็ต้องไปเข้าที่พักก่อนครับผมแล้วก็ นอนพักผ่อนนะครับตื่นมาเดี๋ยวค่อยออกไปขี่รถเล่นแถวนี้นะครับผม ก็ตอนนี้อากาศมันก็ร้อนด้วยครับผมรอช่วงเย็นๆ แสงสวยๆค่อยออกไปถ่ายรูปกันนะครับ โค้งข้างล่างนู่น นี่ว้าวโอ้ ลงเขา ตกเขาตายยากอีกแล้ว นี่นะครับผมแต่ว่าแต่ตรงนี้มันติดเสาไฟ น่าเป็นจะเป็นวิวแถวนี้หรือเปล่าที่เขาถ่ายกัน ว้าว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  นี่นะครับทุกคนถนนลอยฟ้า ที่เราตามหากันนะครับผม ว้าวบอกเลยว่าสวย เดี๋ยวจอดถ่ายรูปกัน จอด จอดฝั่งนี้ไม่ได้เลย มันต้องจอดฝั่งนี้เพราะว่ามันเป็นเนิน นี่นะครับทุกคน ถนนลอยฟ้าของพะเยานะครับผม จุดที่เขามาถ่ายรูปกันดีๆนะครับผมนี่ นี่นะครับผมทุกคนตรงที่เขามาถ่ายรูปกันแต่ผมมาคนเดียวถ่ายรูปลำบากนะครับผม